วันนี้ก็คือเราจะฟาดขอบไปแล้วเดี๋ยวเราก็ดูเก็บรายละเอียด มีอะไรที่ต้องจิ้มต้องเจิมก็เดี๋ยวจัดการแบบรวดเร็วเลย
แบบเหมารวม
ใช่เดี๋ยวนี้มันต้องสวยเร่งด่วน
จะบอกว่าหนูตื่นเต้นมากเพราะหนูไม่เคยทำแบบนี้
นี่ไง เอาเหรอ อะไร
มีการเปิดแผลเกิดขึ้นหนูแบบ
อ้าวไม่เคยทำเหรอ
เฮ้ย
อ้าวไม่เคยทำเหรอ เฮ้ย
พี่หมอพาสวย ได้เวลาแล้วมาเจอกันอีกแล้วน้องโม
เราหกเดือนที
แต่สวยอ่ะ คือแบบ
เราหกเดือนทีเจอกัน
เห็นหน้าที่ไรก็คือต้องทำอะไรอีกอ่ะ
ไม่แล้วคือเวลา
เรามาทำอ่ะวันรุ่งขึ้นหรือว่าแบบภายในอาทิตย์นึงจะต้องเจอคุณโยเกิร์ตตลอด
อืม เออ
ซึ่งพรุ่งนี้เจอ
อ่า วันนี้ก็คือเราจะฟาดขอบไปแล้วเดี๋ยวเราก็ดูเก็บรายละเอียด มีอะไรที่ต้องจิ้มต้องเจิมก็เดี๋ยวจัดการแบบรวดเร็วเลย
แบบเหมารวม
ใช่เดี๋ยวนี้มันต้องสวยเร่งด่วน เออ ถูก เราจะต้องแบบว่าไม่มีการแบบว่าต้องรอ
ถูกต้องค่ะ
สวยเสร็จใช้หน้าเลย เป็นคนที่มีกรอบหน้าอยู่แล้ว แต่ก็สามารถทำให้ขอบมันแบบชัดแล้วก็คือดูดูคมขึ้นได้ ข้อหนึ่งก็คือมันจะเก็บเหนียงได้เวลาทำตัวแรกที่เราทำก็คือตัว
อือหือ
radiesse Plus
ค่ะ
ตัวนี้มันจะเป็นแบบจริงๆมันคือกลุ่ม biostimulator นี่ของเล่นใหม่นะเออ
อ่ะแล้วมันทำได้ทำเราได้อะไรบ้างอืม
เวลาทำพวกนี้มันจะได้โค้งได้ความคมชัด
อืม
เวลากรอบคมชัดเนี่ยมันก็จะช่วยอย่างที่น้องโมบอกตอนแรกแหละว่าเหนียงมันจะดีขึ้น
เนี่ยมันจะหุบลง
เออแล้วคางดูพุ่งรูปคางเข้ารูปกับ
อืม
คือมันได้มันได้สัดส่วนกับสิ่งที่หนูพุ่งอยู่แล้ว คือจะบอกว่าสำคัญก็คือเนี่ยแหละ คนไม่ค่อยรู้ดึงข้างๆไปแล้วข้างหน้าเราไม่ต้องถม
อืม
มันจะไม่หนัก
อืม
มันจะไม่หย่อน มันจะดูแบบตึงแบบเป็นธรรมชาติเออ
พอไม่งานแล้วเติมแต่ตรงเนี้ยเหมือนคนอมข้าวนะคะ
เออ เป็นคนอมข้าวนี่ไง มีใหม่มีครั้งนี้นะ
คนอมข้าว
อย่าเป็นคนอมข้าวทุกคนเราต้องมาแบบดึงกรอบหน้าให้ยกนะคะ
อืม
อ่ะ
ไปเริ่ม
เนี่ยเนี่ยเราดูเวลาเดี๋ยวเวลายิ้มมันก็จะเห็นว่ามันยิ้มมันน้องโมตรงนี้จะหายหายเวลาแบบพูดพูดยิ้มยิ้มมันก็จะแบบเบาๆหายหายแต่ลองดูว่าเดี๋ยวตรงนี้เราดึงขึ้นแล้วไอ้ที่อมข้าวของหนูมันก็จะแบบหายไปหรือเปล่าอย่างเงี้ยเดี๋ยวลองทำกันดู
อืม อือหือ เริ่มเลย
ดูไปด้วยกันนะจ๊ะเออ
คุณหมอมันตื่นเต้นมากเลยรู้ปะ
เห็นไหมดูเวลาเราพูดอ่ะมันจะรู้สึกความเว้าตรงเนี้ยหายไปแล้วผิวมันดูขึงแบบมีขอบอย่างนี้เราก็พูดต้องพูดแบบ
จะบอกว่าหนูตื่นเต้นมากเพราะหนูไม่เคยทำแบบนี้
นี่ไง เอาเหรอ
คุณหมอปกติฉีดตึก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 ใช่ไหมหนูเห็นเมื่อกี้
อ่าอันนี้มันสไลด์สไลด์
มีการเปิดแผลเกิดขึ้นหนูแบบ
อ้าวไม่เคยทำเหรอ
เฮ้ยมันคล้ายๆตอนที่หนูฉีดตรงนี้เลยที่มันเป็นการเปิดแผล
อ๋อ ใช่ใช่มันเขาเรียกว่าการทำด้วยแคนนูล่าหรือว่าเข็มทู
แต่ว่า อ่าเป็นการแบบ วิ่งไปวิ่งมาหนูเฮ้ยตื่นเต้นแต่ว่า
ใช่มันจะเป็นผิว
หนูว่ามันไม่ได้เจ็บขนาดนั้นนะ
เขียนเยอะนิดนึงใช่ คือหลังทำค่ะโห ขอบที่พุ่งแล้วก็คือพุ่งไปอีกส่งไว้ อ่ะเรียบร้อย <laughs> เป็นไงบ้างจ้าหลังจาก ทำครบสองข้าง
ประทับใจ เพราะตอนแรกอะคุณหมอไม่ได้บอกว่าทำอะไรแบบเป็นงานผิวแล้วก็เฮ้ยผิวเราก็ดีแล้วมันจะได้อะไรหล่ออะไรเงี้ย
เออ เออเออ งานโครงอะไรอย่างเงี้ยนะ
แล้วแต่พอมาทำจริงโอ้อันเนี้ยจึ้ง
เออ เออ
แบบเห็นผลได้ชัดเลยนะคะ
ขอบแบบว่า เอ้ยข้างนี้ข้างนี้ข้างนี้ไม่เท่าไหร่ว่าข้างนี้ดีอยู่แล้ว ข้างนี้สิที่เราจัดมาดีโอ้โห
อืม ชัดขึ้นมากเลย
งามเวอร์ นี่
เมาไปสามบ้านแปดบ้านนะคะ
โชว์ไว้ว่านี่เห็นไหมเอาจริงๆดีขึ้นเยอะเลยนะโมมันขึงอ่ะดูดิ
อืม อืม
อ่ะไปเดี๋ยวเรา
รู้สึกหน้าตึงมาก
เราไปหัตถการถัดไปกัน
ไปค่ะ